สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่อง MooBaby นะคะ ตอนนี้เรากำลังจะไปฉีดวัคซีนไฟเซอร์ค่ะ ขั้นตอนอ่ะเราก็ต้อง ซึ่งขั้นตอนเนี่ยเราก็ต้องลงทะเบียนจองในเว็บไซต์ก่อนนะคะ เพราะถึงวันเวลาจริงๆเราก็ไปรอที่ข้างหน้า cvs ประมาณ สิบห้า นาทีนะ เขาบอกว่าอย่าไปก่อน ให้ไปถึงเวลานั้นเลย เพื่อความไม่ยุ่งยากนะคะ เรามาดูขั้นตอนการลงทะเบียนในเว็บไซต์ก่อนเลยนะ ไปโลด
ขั้นแรกเราก็เข้าไปที่ cvs ดอท คอม นะคะ เราก็ต้องตอบคำถามค่ะว่า สิบสี่ วันที่ผ่านมาเรามีผลตรวจโควิดเป็นบวกหรือเปล่า และ สิบสี่ วันที่ผ่านมาได้อยู่ใกล้ใครที่เป็นโควิดหรือเปล่า เรามีอาการปวดหัวไอหรืออะไรที่คล้ายโควิดหรือเปล่า อันนี้ก็ให้ตอบว่าเราต้องการจะฉีดวัคซีนค่ะ เลือกสถานที่ที่เราต้องการจะฉีดวัคซีน เนี่ยมีหลายๆรัฐเลย ส่วนตัวเราก็เลือกเวอร์จิเนียนะคะ ตอนนี้เขาจะบอกว่าแบบรัฐของคุณเนี่ยให้คนอายุเท่าไหร่ฉีดวัคซีนได้บ้างและต้องการอะไรบ้างนะคะ ก็ให้กรอกอายุลงไปเนาะอันนี้เขาให้เลือกก่อนว่าเข็มแรกเราจะฉีดที่ไหนวันไหนนะคะอันนี้ก็เลือกสถานที่ของเข็มที่สองวันและเวลา ตรงนี้ต้องกรอกข้อมูลส่วนตัวนะคะ ชื่อนามสกุล วันเกิด ผู้หญิงผู้ชาย แล้วก็ที่อยู่ อันนี้เขาถามว่าเรามีประกันอะไรไหม ก็ตอบไปอันสุดท้ายนะว่าไม่มี ตรงนี้เขาก็จะถามว่าเนี่ยเราเคยมีอาการแพ้อะไรไหม แล้วก็เคยฉีดวัคซีนโควิดแล้วแพ้ไหม เคยแพ้วัคซีนตัวอื่นไหม แล้วมีอาการแพ้พอลิซอร์เบตไหมนะคะ ท้องหรือให้นมลูกอยู่หรือเปล่า มีภาวะเลือดออกผิดปกติหรือว่ากินยาลดลิ่มเลือดอยู่หรือเปล่า เรามีลิ่มเลือดผิดปกติหรือว่ามีภาวะเกล็ดเลือดต่ำหรือเปล่า ตรงนี้ก็ต้องใส่ข้อมูลว่าเรามีเชื้อชาติอะไรนะคะ ของเราก็ใส่ไปว่าเป็นเอเชียน อันนี้เขาก็จะบอกนะคะว่าวัคซีนไฟเซอร์เนี่ยมีผลข้างเคียงยังไงบ้าง แล้วมีความเสี่ยงยังไงบ้าง อันนี้ก็จะ confirm เรียบร้อยแล้วว่าเราได้ฉีดวัคซีนอะไรที่ไหนเวลาเท่าไหร่นะคะ หลังจากลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว เขาก็จะมีข้อความส่งมายืนยันนะว่าเราจะได้รับวัคซีนสองโดส เขาก็จะมีคำแนะนำนะคะว่าให้ดื่มน้ำ สิบหก ออนซ์ก่อนไปฉีดวัคซีน หนึ่ง ชั่วโมง เพื่อที่จะเกิด side effect ให้น้อยที่สุด แล้วก็ให้ไปถึงก่อนเวลา ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ แล้วก็เช็คอิน แล้วก็เตรียมเข้าไปฉีดวัคซีน แล้วก็อย่าลืมเอา ไอ ดี อย่าลืมใส่หน้ากาก แล้วก็พอเข้าไปก็เช็คอิน เขาก็จะมีวิดีโอส่งมาให้ดูนะ เกี่ยวกับ tips ว่าเราต้องทำอะไรบ้าง เขาแนะนำให้เราใส่แขนสั้นในการไปฉีดวัคซีนนะ จะได้ง่ายต่อการฉีดวัคซีน แต่ถ้าเกิดต้องใส่แขนยาวก็ให้ใส่แขนสั้นไว้ข้างในนะ ถ้าเกิดว่าป่วยหรือติดโควิดให้ทำยังไง ก็ให้ติดต่อคุณหมอนะ แล้วก็ถ้าเกิดคุณหมอแนะนำให้ตรวจโควิดก็ตรวจนะคะ อย่าไปที่ cvs เด็ดขาด แล้วก็ค่อยจองคิวฉีดวัคซีนใหม่นะ หลังจากที่เราฉีดวัคซีนเสร็จแล้ว เราก็ต้องเผื่อเวลานะคะ สิบห้าถึงสามสิบ นาที เพื่อดูว่ามีผล side effect อะไรหรือเปล่า
แล้วหลังจากนี้เราก็จะมารีวิวว่าฉีดเสร็จแล้วเป็นยังไง หลังจากนั้นมีป่วยไหมแพ้ไหมนะ งั้นเดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยนะคะตอนนี้เราก็ถึงหน้า cvs แล้วนะ ก่อนอื่นเราต้องลงเช็คอินว่าเรามาถึงแล้วนะคะ ไปกันเลยนะ
ตอนนี้เราก็อยู่ใน cvs แล้วนะคะ สิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือพาสปอร์ต เตรียมพาสปอร์ตโลก
Oh, that's fine. Just for
Yeah.
ตอนนี้ก็ต้องยื่น ไอ ดี ยืนยันตัวตน นี่ตรงนี้ก็คือที่เก้าอี้ที่เราจะนั่งฉีดวัคซีนนะ โควิด สิบเก้า vaccination area นะเนี่ยก็ต้องจองทางเว็บไซต์ cvs dot com
Uh, the person uh, they have one like a one dose of uh, Sinovac got it. Can they come to get like a, the Pfizer or Moderna in here?
What did you get? What
Uh, Sinovac one first dose, first dose. Uh, Sinovac, like from China or uh, oh, they they're not getting
Two weeks.
two weeks.
Not not me, but my friend.
Uh, No, no, not her. I mean her friend. Like uh, they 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 gonna they will be here. They write an application form. Can they do the
Call the line for um, the F D A.
Oh, you mean like uh, I have to like uh, six weeks apart from the first one and then they can get. Okay, okay, I see. Thank you.
ก็เขาบอกว่าถ้าเกิดสำหรับคนที่ฉีดซีโนแวคมาแล้วหนึ่งเข็มควรจะรอ หก อาทิตย์ น่าจะดีกว่านะเพื่อความปลอดภัย แต่เขาบอกว่าเขาไม่รู้ข้อมูลที่แน่นอนนะคะ นั่งรอฉีดวัคซีนนะคะ
You sweat? Scared? Just relax.
Just keep your arm relaxed. Perfect. <laughs>
นั่งหลังตรงๆ
Okay, you ready? How was that? Not too bad.
Thank you.
You're welcome.
Thank you. Have to we have to sit waiting or like for fifteen minutes or so.
You're welcome. Yeah. Yeah, ten, fifteen minutes. Um, in about ten minutes, just um, just stay seated, or you could sit down at I fifteen and then come back and I'll give you her vaccination card.
โอเค
Yeah.
Yeah.
Thank you.
Yeah, but you could sit there. Yeah.
Okay, thank you.
Thank you.
ตอนนี้ก็ฉีดวัคซีนเสร็จไปแล้วนะ คือเราต้องรอ สิบห้า นาทีก่อนนะ รอดูอาการว่าแบบมีแพ้อะไรไหม แล้วเขาจะเอาไว้วัคซีน card มาให้นะคะ ว่าเราฉีดไปแล้วหนึ่งโดส โอเค ตอนนี้ก็นั่งรอกันก่อน
รู้สึกยังไงตอนนี้
เจ็บอะตอนตอนเหมือนเข็มมันใหญ่กว่าปกติป่ะ ไม่รู้แบบเขาฉีดเข้าไปแล้วแบบจึ๊กคือมันเจ็บนะมันเออ
เหรออ๋อแม่ไม่รู้สึกเลยถ้าฉีดเนี่ยอ่ะเป็นแล้วเหรอ
ไม่เหมือนตอนฉีดวัคซีนปกติคือแอบเจ็บนิดนึงตอนเขาปักเข้าไปปกติมันจะ
มือเบามาก
<laughs> มันจะไม่เจ็บนี้เหมือนแบบเหมือนมันลึกนิดนึงอะแบบหน่วงๆนิดนึงตอนนี้ลมแล้วก็รอดูว่าจะเป็นยังไงมีอาการอะไรไหมนะคะอืมจะเห็นอะไร
อืมแต่ไว้มันเปิดออกมาเลย
เปิดได้เหรอ
อืมเปิดก็ได้
อ่ะอ่ะนี่
เออเป็นรอยเออเลือดออกก็ถึงเจ็บแล้วสิแม่ไม่มีเลย
เลือดออกนิดนึง ใช่ อืมนั่นแหละก็ต้องนั่งรอก่อนนะคะ
รู้สึกยังไง
ตอนนี้เราก็ได้มาแล้วนะคะไปฉีดวัคซีนแล้วก็จะมาฉีดเข็มที่สองอีกสามอาทิตย์นะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเรามาฉีดที่ cvs นี่เขาจะให้แจกคูปองลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซื้อของที่นี่ด้วยนะสำหรับสายช้อปปิ้งนี่ก็ไม่ยังไม่มีอาการอะไรนะ เดี๋ยวไปรอดูกันว่าคืนนี้จะเป็นยังไงอาการตอนนี้ก็มีปวดไหล่นิดหน่อย ที่เหลือก็ยังไม่มีอะไรมากนะคะ เดี๋ยวรอดูอาการกันต่อไปนะ หลังจากเดินมาสักแป๊บหนึ่งรู้สึกมึนหัวนิดนึง เดินมาประมาณห้านาที แล้วก็เหนื่อย เดี๋ยวดูต่อว่าอาการจะเป็นยังไง เราฉีดไฟเซอร์นะ ตอนนี้ถึงบ้านแล้ว อาการตอนนี้นะคะ ก็มึนหัว จะอ้วก แล้วก็ปวดแขนซ้ายนิดหน่อย เราฉีดแขนซ้ายนะ แล้วอย่ามาอัปเดตอาการกันต่อ คือหลังจากที่เราฉีดวัคซีนไปหนึ่งวันนะคะ เมื่อคืนเราปวดแขนด้านนี้ทั้งแขนเลย คือแบบตื่นมากลางดึกแบบนอนไม่ได้เลย ยกแขนไม่ขึ้นเลย คือตอนแรกไม่ปวดนะ แล้วแบบเพิ่งไปปวดตอนกลางคืน แล้วพอตอนเช้ามาก็แบบรู้สึกแบบก็ยังปวดอยู่ไม่หาย ก็เลยกินไอบูโพรเฟนไปนะ ก็เลยเบาขึ้น ต้องดื่มน้ำเยอะๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมารอดูต่อนะว่าอาการจะเป็นยังไง แต่ว่าไม่มีไข้ไม่มีอะไรนะ
วันที่สองของการฉีดวัคซีนนะคะ เราปวดหัวมึนๆ ก็เลยกินไทลินอลไปนะ เดี๋ยวรอดูอาการต่อไปนะ วันนี้ก็เป็นวันที่สามนะคะ หลังจากที่เราฉีดวัคซีนไปนะ วันนี้ก็ปวดแขนนิดเดียวน้อยมากๆแล้ว แล้วก็อาจจะมีแบบเพลียๆนิดหน่อยที่เหลือก็ไม่มีอะไรแหละ ไม่มีไข้ไม่มีอะไรเลย งั้นเราก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ หากอยากติดตาม
การฉีดวัคซีนเข็มที่สองนะคะ ก็ดูกันที่คลิปหน้าเลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย